พีระพันธุ์ชิงดักทางเรียกสสก้าวไกลเข้าพบหารือด้านพลังงาน บอกเห็นตรงกันปมลดค่าพลังงานราคาถูก วางแผนช่วยแก้ปัญหาประชาชนในระยะยาว เตรียมตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลลดค่าพลังงานคาดมีความชัดเจนลดราคาน้ำมันเบนซินในเดือนตุลาคมนี้ นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวภายหลังการหารือกับพรรคก้าวไกลถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาพลังงานว่าตนเองและตัวแทนพรรคก้าวไกลทั้งสามคนมีประเด็นและข้อห่วงใยที่ตรงกัน ซึ่งการหารือเป็นไปด้วยดี แต่มีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับแผน พี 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 การให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ ต้องการให้มีการกระจายใช้เชื้อเพลิงอย่างสมดุล ที่ทางพรรคก้าวไกลได้มีข้อเสนอแนะมา ตนเองจึงขอให้พรรคก้าวไกลทำหนังสือเป็นข้อเสนอแนะกลับเข้ามา เพื่อให้เห็นข้อเสนอแนะอย่างชัดเจน และตนเองจะได้นำไปประกอบการพิจารณา ส่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาราคาก๊าซธรรมชาติ ก๊าซนำเข้า ก๊าซหุงต้มที่นำมาใช้ในครัวเรือนและก๊าซที่ผลิตไฟฟ้าควรจะมีการปรับแผนให้ประชาชน ใช้ก๊าซที่มาจากอ่าวไทยมากขึ้นและได้ในราคาที่ถูกลงซึ่งตรงกับนโยบายของตนอยู่แล้ว แต่ต้องใช้เวลาเพราะเพิ่งเข้ามาทำงานเพียงสามสัปดาห์พร้อมย้ำว่านโยบายที่ทางพรรคก้าวไกลเสนอมาก็ตรงกันหมด นายพีระพันธุ์บอกอีกว่าภายหลังจากการหารือได้กล่าวเชิญพรรคก้าวไกลมาร่วมวงสัมภาษณ์แต่พรรคก้าวไกลปฏิเสธเนื่องจากติดภารกิจเมื่อถามว่าหากไม่สามารถไปตอบกระทู้ที่สภาได้จะเชิญมาพูดคุยในลักษณะนี้ใช่หรือไม่ นายพีระพันธุ์กล่าวว่าหารือก็คือการหารือส่วนกระทู้ก็คือกระทู้แต่บางกระทู้เป็นการตั้งคำถามสดจึงไม่ทันได้ตั้งตัวและบางครั้งติดภารกิจที่นัดหมายไว้แล้ว อาจทำให้ผู้ถามเสียเวลาถามคำถาม และเข้าใจผิดว่าตนหลบเลี่ยงการตอบคำถาม ดังนั้นการนัดหารือในวันนี้เนื่องจากในวันที่จะมีการประชุมสภ.อาผู้แทนราษฎรในวันพฤหัสที่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้ ตนเองติดภารกิจจึงกังวลว่าผู้ตั้งคำถามมองว่ามีเจตนาที่จะหลบเลี่ยง แต่เมื่อความเห็นทุกอย่างตรงกันแล้ว ผมจะต้องไปรอให้เขาถามในสภาทำไม นายพีระพันธุ์กล่าวนายพีระพันธุ์ระบุอีกว่าในที่ประชุมสภาตนเองตอบคำถามได้แค่คนเดียวแต่การเรียกมาหารือในลักษณะนี้ตนสามารถเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมหารือและตอบคำถามได้ด้วยซึ่งมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าแต่ไม่ได้บอกว่าหลังจากนี้เรียกฝ่ายค้านเข้ามาเพื่อจะตอบคำถามจะเป็นลักษณะนี้เมื่อถามว่าการปรับลดราคาน้ำมันในครั้งนี้มีการทำความเข้าใจกับพรรคก้าวไกลหรือไม่ถึงกรณีการใช้งบประมาณนายพีระพันธุ์ยืนยันว่าการปรับลดน้ำมันดีเซลในครั้งนี้ไม่ได้นำงบประมาณใดมาใช้ซึ่งพรรคก้าวไกลเข้าใจอยู่แล้วเพียงแต่เป็นห่วงว่าจะมีมาตรการระยะยาวหรือไม่ ซึ่งตนได้ชี้แจงไปว่านี่เป็นเพียงมาตรการเฉพาะหน้าภายใต้หลักเกณฑ์โครงสร้างปัจจุบันที่มีการใช้กันมานานมากแล้วและอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งสำคัญคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็แล้วแต่ต้องเป็นประโยชน์กับคนไทยทั้งประเทศส่วนเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินนายพีระพันธุ์กล่าวว่าเรื่องนี้มีแนวทางที่เป็นไปได้อีกทั้งได้รับฟังรายงานจากกรมธุรกิจพลังงานแล้วทำความเข้าใจในหลายเรื่องซึ่งมองว่าบางเรื่องผิดตรรกะแต่พยายามทำงานและประสานทำความเข้าใจกันให้ได้โดยได้มอบนโยบายไปแล้วว่าให้คิดจากน้ำมันเบนซินเกรดต่ำที่สุดเป็นเกณฑ์ว่าจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากขึ้นเพราะผู้ใช้น้ำมันเบนซินไม่ได้มีแค่วินจักรยานยนต์รับจ้างแต่ยังมีประชาชนทั่วไปก็ใช้น้ำมันเบนซินด้วยยอแต่หากมีปัญหามากในเรื่องของหลักเกณฑ์ตนเองก็ได้กำชับไปว่าเหตุใดจึงไม่เอาเกณฑ์ของผู้มีรายได้น้อยมาคิดเกณฑ์การลดราคาพลังงานตนเองจึงมอบโจทย์ไปในลักษณะนี้นายพีระพันธุ์กล่าวอีกว่าขอให้มั่นใจว่ากรมธุรกิจพลังงานน่าจะหาแนวทางออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มผู้ใช้น้ำมันเบนซินได้ซึ่งคาดว่าเดือนตุลาคมนี้จะได้คำตอบและจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมากำกับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะด้วยพร้อมยืนยันจะพยายามช่วยเหลือคนไทยให้ได้และจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เพื่อให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีมีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาตั้งแต่การประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกยังดีกว่าไม่ได้คิดแค่มานั่งเฉยๆ ทั้งนี้นายพีระพันธุ์ระบุว่าการเดินทางเยือนกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ของนายกรัฐมนตรีจะไม่มีการหารือประเด็นพลังงานตนเองจึงไม่ได้เดินทางร่วมคณะด้วย อย่างไรก็ตามนายพีระพันธุ์ปฏิเสธตอบคำถามถึงกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยระบุว่าก็ผมพูดไปหมดแล้ว